สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีจัดกิจกรรมรณรงค์ 3 อ แข่งขันฮูลาฮูประดับจังหวัด และรณรงค์กินจืดยืดชีวิต ประจำปี 2555 เพื่อให้ประชาชนได้มีสุขภาพจิตที่ดีและแข็งแรงค่ะ ที่อาคารโรงยิมพละศึกษาสนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรี นายแพทย์ชรัตน์ วสุธาดา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการรณรงค์ 3 อ แข่งขันฮูลาฮูประดับจังหวัด และรณรงค์กินจืดยืดชีวิต ท่ามกลางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี และประชาชนที่เข้าร่วมการแข่งขันฮูลาฮูป ซึ่งการจัดกิจกรรมที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้จัดขึ้น เนื่องจากการดำเนินวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป ขาดการดูแลควบคุมการบริโภคที่ไม่เหมาะสม ขาดการออกกำลังกายที่เป็นปัจจัยเสี่ยง ส่งผลกระทบต่อร่างกาย ทำให้มีภาวะน้ำหนักเกินและอ้วน เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังและโรควิถีชีวิต มีแนวโน้มรุนแรงเรื่อยๆ เพื่อต้องการให้ประชาชนตระหนักถึงความจำเป็น ป้องกันแก้ไขและขจัดปัญหาของโรคร้ายต่างๆที่ตามมา จึงได้เน้นกิจกรรมการรณรงค์ 3 อ ประกอบไปด้วยออกกำลังกาย อาหารและอารมณ์ รวมทั้งกิจกรรมรณรงค์กินรสจืดยืดชีวิต ในส่วนของกิจกรรมยังมีการแข่งขันฮูลาฮูปในระดับจังหวัด ซึ่งฮูลาฮูปถือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับการออกกำลังกาย ซึ่งจะส่งผลทำให้เอวเล็กลง หัวใจสูบฉีดได้ดี และยังเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปสู่สมอง ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวแข็งแรงมากขึ้น โดยการแข่งขันฮูลาฮูปแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ประเภททีมลีลา และประเภทมาราธอน ซึ่งประเภททีมลีลาผู้เข้าแข่งขันต้องจำนวนไม่น้อยกว่า 30 คน อายุ 15-50 ปี และในแต่ละทีมต้องส่งผู้ที่มีรอบเอวเกินปกติ 80-90 เซนติเมตร จำนวน 4 คน โดยรางวัลทีมชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท ส่วนประเภทมาราธอนเป็นการแข่งขันเดี่ยว ผู้แข่งขันต้องมีอายุ 15-50 ปี รางวัลชนะเลิศจะคัดเลือกจากผู้แข่งขันที่สามารถเล่นฮูลาฮูปได้นานที่สุด จะได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจะเป็นตัวแทนจังหวัดจันทบุรีไปแข่งในระดับภาคและระดับประเทศต่อไปค่ะ
วันนี้ก็ใช้อีกวิธีหนึ่งซึ่งเพิ่มเติมมาคือการเต้นฮูลาฮูปนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะได้ความทั้งบันเทิงรื่นเริงและก็สวยงามนะครับนอกจากนั้นในเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องการบริโภคอาหารที่ปลอดภัยนั่นก็คืออยากจะรณรงค์ให้ลดหวานมันเค็มนะครับซึ่งการบริโภคอาหารจะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการที่จะลดโรคภัยไข้เจ็บซึ่งอาจจะเกิดตามมาภายหลังไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะครับซึ่งจะเป็นโรคที่ตามมาเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่เราบริโภคเกือบทั้งสิ้นนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะรณรงค์ก็คืออยากให้ทุกคนได้ใช้วิถีชีวิตที่มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับเพื่อจะได้ ช่วยลดโรคภัยไข้เจ็บรวมทั้งให้ชีวิตที่อยู่มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปครับ